เวลาที่งานเรารู้สึกเยอะขึ้นนะครับ หรือว่ามันรู้สึกอลหม่านรู้สึกท่วมท้น รู้สึกงานมันพรั่งพรูมาทุกทิศทุกทางนะครับ ผมอยากจะให้เรากลับมาถามตัวเองว่า แล้วงานไหนคือ high value activity ลักษณะของงานที่เป็น high value activity หรือกิจกรรมมูลค่าสูงคือ character อันที่หนึ่งคือต้องเป็นเรา ทำเองเท่านั้นคนอื่นทำแทนเราไม่ได้ อัน P ตัวที่ 2 คือ planning ครับ ผมชอบคำของเบนจามินแฟรงคลินคือ if you fail to plan, you are planning to fail นะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณล้มเหลวในการวางแผน นั่นแหละคุณกำลังวางแผนสู่ความล้มเหลว
ในโลกของความวุ่นวายและซับซ้อนเนี่ยเราต้องเลือกให้ออกค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำและอะไรคือสิ่งที่ต้องทิ้ง นะคะบางทีเราชอบทำในสิ่งที่ต้องทิ้งค่ะแต่ไม่ยอมทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำ
ถ้าอยากทำงานให้ Work Smart มากยิ่งขึ้นค่ะ มีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยเราได้บ้างคะ
ครับก็หลายคนพอพูดถึงเรื่อง work hard work smart เนี่ยก็อาจจะนึกถึงคำว่า productivity นะครับเนาะ productivity ครับสมการของมันก็คือเท่ากับ output ที่เราได้รับหารด้วย input ที่เราใส่เข้าไป หมายความว่าถ้าเราใส่ แรง พวกทรัพยากรต่างๆ แรงคนเงินนะครับเข้าไปน้อย แต่ได้ output ที่เยอะก็แสดงว่าเราเป็นคนที่มี productivity ที่ดี ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการเพิ่ม productivity ในการทำงาน นอกจากสายการผลิตแล้วเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตพูด productivity ในเชิงของคนละกันนะครับเนาะก็จะมี 3P ที่วันนี้นำมาฝากไว้ให้นะครับ งานเราเยอะขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้น ฉะนั้น 3P ที่มาฝากก็คือ prioritize หรือ priority เนื้องานที่ดีนะครับ planning แล้วก็ people เวลาที่งานเราเยอะขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เรามักจะนึก ลืมถึง P ตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของ people ว่าจริงๆในเชิงของ people เราสามารถที่จะ empower หรือ delegate ได้นะครับงั้นผมเตรียมมาแบบเร็วๆเร็วๆง่ายๆนะครับ เวลาที่งานเรารู้สึกเยอะขึ้นนะครับ หรือว่ามันรู้สึกอลหม่านรู้สึกท่วมท้น รู้สึกงานมันพรั่งพรูมาทุกทิศทุกทางนะครับ ผมอยากจะให้เรากลับมาถามตัวเองว่า แล้วงานไหนคือ high value activity นะครับเนาะเนื้องานไหนคืองาน high value activity นะครับ หลาย ๆ ครั้งบางทีเราง่วนหรือถูกจมอยู่บนงานที่มูลค่าสูงบ้าง มูลค่าต่ำบ้างนะครับเนาะ ลักษณะของงานที่เป็น high value activity หรือกิจกรรมมูลค่าสูงคือ character อันที่หนึ่งคือต้องเป็นเรา ทำเองเท่านั้นคนอื่นทำแทนเราไม่ได้ งานบนโลกนี้มันจะมีอยู่ 3 อย่าง ต้องทำ ชอบทำ เขาเรียกว่าต้องทำก็คือต้องเป็นเราคนเดียวเท่านั้น ควรทำก็คือเราทำก็ดีคนอื่นทำแทนก็ได้นะครับ แล้วก็ชอบทำคือนั่นแหละก็เราชอบทำนะครับเนาะ พอดูจริงๆแล้วเนี่ยงานที่เป็น high value คือต้องเป็นเราคนเดียวที่ทำเพราะว่าอาจจะมีประสบการณ์มีความสามารถ อันนี้คือ character อันที่หนึ่ง character อันที่สองครับคือ เป็นงานที่มันมูลค่าสูง เป็นงานที่ Impact สูงนะครับ จะเพิ่มผลผลิตสร้างรายได้ลดค่าใช้จ่ายให้กับองค์กร แล้วก็character ที่3ของมันคือ มันมักจะเป็นงานที่แบบ เรามักจะผัดวันประกันพรุ่งแบบไม่ค่อยอยากจะทำยกตัวอย่างเช่นเตรียมข้อมูลในการทำ dashboard เพื่อจะนำ present ผู้บริหารนะครับ หรือว่า ทำ cleansing data หรือจัดของจัดบ้านอะไรบางอย่างนะครับพอมันเป็นเนื้องานแบบเนี้ยรู้แหละมันมีงานที่เป็น impact สูง แต่ว่าบางทีมันบีบหัวใจมันอยากจะผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้คือหน้าตาของงานที่เป็น high value activity นะครับ งาน 20-80 นะครับทำน้อยได้มากนะครับ อัน P ตัวที่ 2 คือ planning ครับ ผมชอบคำของเบนจามินแฟรงคลินคือ if you fail to plan, you are planning to fail นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณล้มเหลวในการวางแผน นั่นแหละคุณกำลังวางแผนสู่ความล้มเหลวนะครับ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่างานยุ่งงานท่วมท้นนะครับคำแนะนำแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้ทำคือกลับไปใช้เวลากับการวางแผน แต่สิ่งที่ผมจะมักจะได้ยินกลับมาเสมอคือ อาจารย์มันยุ่งจนไม่มีเวลาวางแผน เคยเป็นไหมครับ ที่นี่ไม่เป็นใช่ไหมครับแต่ผมว่าถ้าเมื่อไหร่คุณมีความคิดว่ายุ่งจนไม่มีเวลาวางแผน หรือยุ่งจนไม่มีเวลา planning อ่ะผมว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของความหายนะที่มวลมาหางานมันจะไหลเข้ามาหาเราแล้วนะครับคำว่า planning เนี่ยก็คืออาจจะใช้เวลาแค่ 10-15 นาที ในการมาดูว่างานไหนเป็นงานสำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วน ก็มีการplanning มากมายเต็มไปหมดนะครับหนังสือหนึ่งที่ผมแนะนำซึ่งหลายท่านอาจจะคุ้นอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า Eat That Frog นะครับของ Brian Tracy Tracy เขาเขียนในหนังสือเล่มนี้บอกว่าหากคุณใช้เวลา 10 นาทีในการวางแผน คุณจะประหยัดเวลาและพลังงานที่ต้องเสียไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างน้อย 2 ชั่วโมง ก็คือ 100 ถึง 120 นาที ฉะนั้นหมายความว่ายิ่งแบบ ยุ่งมากเนี่ย จนไม่มีเวลาอย่างแรกต้องกลับมาทำคืออะไร กลับมานั่งนิ่งๆกับตัวเองกระดาษหนึ่งแผ่น หรือเปิดเดสก์ท็อปแล้วตกลงอันไหนคืองานมูลค่าสูงนะ อะไรที่เป็นงานที่เราต้องทำจริงกันนะ อันไหนคืองานที่ทำน้อยได้มากนะ อันไหนคืองาน 20-80 นะ นะครับ เนี่ยเขาใช้ประโยคนี้ที่ผมชอบมาก ผม capture มาก็เลยว่า proper prior planning prevent poor performance นะครับ คือยิ่งเราเตรียมได้ดีเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นการ ป้องกันไม่ให้เราเกิดผลงานที่ไม่ดี เพราะธรรมชาติงานเราจะถูกไหลเข้ามาทุกที่ทุกทาง ยิ่งถ้าเราเป็นหัวหน้างานมีทั้งปัญหาของเราเองด้วย แล้วก็ปัญหาลูกน้อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็โอเค ในระหว่างวันก็แก้ปัญหาลูกน้องก่อนนะครับ จบงานก็ค่อยมาแก้ปัญหาส่วนตัวนะครับเนาะก็เป็น pattern ทั่วไป ก็จะมี framework ของ Eisenhower นะครับ เป็น Eisenhower Matrix ซึ่งหลายคนคงจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับสำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วนนะครับนะเล่าโดยสรุปก็คือว่าเพิ่ม quadrant ที่ 2 คืองานสำคัญและไม่เร่งด่วนนะครับเนาะให้เพิ่มขึ้นนะครับว่ามันมีงานไหนบ้างนะที่สำคัญและไม่เร่งด่วนนะครับถ้าเราทำงานอันนี้มากขึ้นนะครับมันก็จะลดงาน quadrant หนึ่งที่เรียกว่าเป็นสำคัญและเร่งด่วนน้อยลงเพราะงาน quadrant หนึ่งมันจะเป็นงานไฟไหม้งานแบบ emergency นะครับคุณต้องแบบถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่บน quadrant หนึ่งคือสำคัญและเร่งด่วนตลอดทุกวี่ทุกวันมันก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องใช้อะดรีนาลีนในทุกวี่ทุกวันนะครับก็หลังจากที่ ดับไฟได้แล้ว ยกตุ่มยกทีวี ยกตู้เย็นออกจากบ้านได้แล้วก็กลับมานั่งนึกดูว่าเอ๊ะทำไมป้องกันอะไรเพื่อให้ไฟมันไม่ไหม้บ้านเราอีกในครั้งต่อๆไปนะครับด้านของคนครับด้านของ people ด้านของคนก็ฝากไว้คือคำว่าบัญชีออมใจนะครับทำไมหลายคนแบบทำงานหัวฟูอยู่คนเดียวนะครับ productivity ไม่ค่อยขึ้นเลย เพราะว่าเราก็ใช้เวลาไปกับการที่ทำงานที่เราไม่ถนัด และทำไมเราต้องทำแต่งานที่เราไม่ถนัด ก็เพราะว่าในระหว่างทางเราเนี่ย ขอความร่วมมือคนอื่น แล้วเขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือ แล้วทำไมเขาถึงไม่ค่อยความร่วมมือ เพราะว่าเราเองอาจจะไม่เคยฝากบัญชีออมใจ นะครับปกติเราได้ยินบัญชีออมเงินก็คือเอาเงินไปฝากนะครับเนาะแต่บัญชีออมใจคือภาษาของผมก็เรียกว่าสาระแนชาวบ้านในด้านที่ดีครับ เวลาเขาติดขัดเรื่องอะไรครับ ก็คือสาระแนเขาครับ อย่างตะกี้ผมพักเบรกเนี่ยตะกี้ก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็ไลน์มาบอกว่าเขาก็ไลน์เข้ามาในกลุ่มว่าเขากำลังจะหาโรงแรมจัดสัมมนา นะแถวเส้นสุขุมวิทผมก็พิมพ์เข้าไปแล้วว่าผมเคยทำอีเวนต์สัมมนานะครับ พี่อยากเอาไซต์ที่ไหนเดี๋ยวผมขอ contact ส่วนตัวเดี๋ยวผมจบบรรยายเดี๋ยวผมติดต่อเขากลับไปนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยเขาหาโรงแรมให้ แล้วถ้าผมมีเบอร์เซลล์โรงแรมที่ผมเคยใช้ผมแนะนำให้ด้วยแล้วบอกว่าใช้ดีลเดียวกับ Beyondtraining อันนี้ครับคือสาระแนชาวบ้านในด้านที่ดี อันนี้เขาเรียกว่าบัญชีออมใจ เวลาที่เราจะเพิ่ม productivity และเราทำบัญชีออมใจกับคนอื่น ไว้มากพอครับ วันที่เราเจองานที่เราไม่ถนัดหรือติดขัดปัญหาครับ คนอื่นก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเรากลับมา แต่การจะทำบัญชีออมใจก็อย่าลืมว่างานตัวเองก็เอาให้เสร็จก่อนนะครับ ไม่ใช่ช่วยชาวบ้านจนงานเราไม่เสร็จเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ ฝึกตัวเองครับ ธรรมชาติมนุษย์ในยุคนี้ครับ เก่งอยู่แล้วครับในการหาข้อติในตัวคนอื่น ไปทำอะไรมาอ้วนจังเลย เฮ้ยเป็นผู้หญิงทำไมปล่อยให้หน้าแบบสิวเยอะขนาดนี้ เฮ้ยดูแลตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ไปตากแดดมาหรือเปล่าเนี่ยทาครีมกันแดดแล้วคือแบบ คือฝึกคนที่จะประสบความสำเร็จที่จะบอกว่าเพิ่ม productivity ที่ดีและเป็นผู้นำที่เป็นที่รักก็คือฝึก train ตาตัวเองให้เห็นแต่สิ่งบวกๆ ในตัวคนอื่นนะครับ ว่าแบบคือเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าแบบถูกชมตัวเขาใหญ่ขึ้นหน้าเขาบางขึ้นอะไรเงี้ยผมเลือกข้อสุดท้ายใน part นี้แล้วกันในการเพิ่ม productivity ครับเขาบอกว่า เขียนไว้ในหนังสือของดร.จอห์น ซี แม็กเวลล์เขาบอกว่ามีสุภาพสตรีคนหนึ่งทานข้าวกับผู้นำสองท่าน สุภาพสตรีคนนี้ทานข้าววันแรกเนี่ยทานข้าวกับผู้นำท่านที่หนึ่ง กลับออกมาบอกว่าวันนี้ฉันโชคดีมากเลยนะฉันได้ทานข้าวกับ ผู้ชายที่ฉันคิดว่าฉลาดที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา วันที่สองครับไปทานข้าวกับผู้นำคนที่สอง ผู้หญิงคนเดียวกันกลับออกมาแล้วก็บอกว่าวันนี้ฉันโชคดีมากเลยนะฉันได้ทานข้าวกับผู้ชายที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยแหละคือผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา คุณว่าคนไหนได้ใจคนมากกว่ากันครับ คนที่สองใช่ไหมครับแล้วก็จงทำให้คนแบบว่าเวลาเขามาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าแบบ เขาคือคนที่แบบฉลาดเขาคือแบบ หัวใจเขาพองโตขึ้นก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ค่ะสำหรับพี่ชูล่ะคะ
พี่ขออนุญาตเสริมอาจารย์นิดเดียวนะคะ คือพี่จะบอกว่า งานเบาไม่มีในโลกค่ะ งาน work life balance ไม่มีในโลกนะคะ อย่าพยายามหลอกตัวเองนะคะ ทุกวันนี้มีแต่ work life balance ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง work smart นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือในโลกของความวุ่นวายและซับซ้อนเนี่ย เราต้องเลือกให้ออกค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำและอะไรคือสิ่งที่ต้องทิ้ง นะคะ บางทีเราชอบทำในสิ่งที่ต้องทิ้งค่ะแต่ไม่ยอมทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกลับไปดูว่า goal ของบริษัท ขอให้กลับไปที่เป้าหมายของบริษัทเป็นที่ตั้ง ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราทำมาในอดีตทุกอันจะไปเพื่อที่จะสนับสนุน goal ในอนาคต เพราะฉะนั้นมอง business priority business focus ให้เกิดให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จะตอบโจทย์นะคะ อันนี้เป็นที่หนึ่ง อันที่สองกระบวนการค่ะ กระบวนการที่ทำอยู่อ่ะมันช่วยทำให้งานเราง่ายขึ้นหรือเปล่า มันช่วยทำให้งานเราน้อยลงไหม งานบางอย่างต้องทำเองไหม หรืองานบางอย่างควรจะเอาออกไปจากตัวเราได้แล้ว ไปจ้างคนที่เขาเชี่ยวชาญ แล้วเก็บคนของเราไปทำงานอย่างอื่นดีไหม เพราะความคาดหวังขององค์กรมากขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะเสียเวลากับงานที่มันเป็นงาน low value แต่ high demand of time management นะคะ เรื่องที่ 3 อยู่ในยุค digital transformation automate ได้ไหม ทำทุกอย่างให้มันอยู่บนระบบได้ไหม นะคะ คีย์ข้อมูลหนึ่งอย่าง คีย์กี่คนคะ เนาะสมัยก่อนพี่ชูเนี่ยยังอยู่ในยุคที่เป็นอนาล็อกอยู่ มีพนักงานหนึ่งคน มีลูกน้องดูอยู่สี่งาน recruit หนึ่งคนคีย์หนึ่งครั้งค่ะ recruit เข้ามาเสร็จ คนที่ทำ employee transaction ทำครั้งที่สองค่ะ คนจะทำ performance management คีย์ครั้งที่สามค่ะ คนจะทำ reward คีย์ครั้งที่สี่ค่ะ คนจะทำ development คีย์ครั้งที่ห้าค่ะ แล้วทุกครั้งมันมีความผิดทุกครั้งค่ะ มนุษย์หนึ่งคนจะเกิดข้อ error จนพี่ต้องบอกกับพวกน้องว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ให้รางวัลพิเศษ ถ้าพนักงานคนใหม่เข้ามา แล้วเธอคีย์ข้อมูลไม่ผิดฉันให้รางวัล มันไม่ได้แก้ปัญหานะคะ เพราะว่ามันคือการทำงานซ้ำซ้อนที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันกลายเป็น accuracy ภายใต้ digitalize ทำยังไงให้มันเป็น single data entry ครั้งเดียวเราใช้มันได้ทุกกระบวนการ เพราะฉะนั้นกระบวนการทางความคิด กระบวนการทางการวางแผน กระบวนการในการมองความสอดคล้องและเกี่ยวเนื่อง ย้อนกลับมาที่คำว่า synergy ของคุณ คุณมองเรื่องของ synergy ในองค์กร synergy ใน process synergy ในทีมงาน synergy ใน data ของคุณอย่างไร แล้ว think มันแบบ innovate ที่เคยทำมามันใช่หรือเปล่าใครที่อยู่บัญชีแล้วตอนนี้กำลังจมอยู่กับใบเสร็จจมกับ invoice จมกับ payment อยู่เนี่ย คิดใหม่ทำไมพี่เล่าตัวประสบการณ์ตัวเองพี่รู้เลยพี่เคยเข้าอยู่ถ้าใครเห็นประสบการณ์การทำงานพี่เคยอยู่แบงก์กรุงเทพ แล้วหน้าที่พี่ชูอ่ะตอนเข้าไปครั้งแรกคือทำ expat payroll management ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่อยู่เมืองไทย เราดู expat ที่เราส่งไป42สาขาทั่วโลกแล้วคุณลองนึกถึงภาพเมื่อปีที่พี่อยู่คือปี 1997 เข้าไปแป๊บเดียวฟองสบู่แตกเลยไม่รู้ทำความเจริญให้แบงก์หรือเปล่า ในตอนนั้นเข้าไปปุ๊บเขาเริ่ม lay off เป็นแถวเลย นะคะ หน้าที่พี่คือทุกวันที่25ของเดือนที่จะต้องทำ payroll ให้ เจ้าหน้าที่ expat แล้วบัญชีแบงก์อ่ะ บัญชีเข้าบัญชีออกเขาเรียกบัญชี nostro บัญชี vostro พี่ต้องเขียน payment เนี่ยสาขาละประมาณ50เซตต่อ transaction เงินเข้าออกจากประเทศไทยไปเข้าฝั่งนู้นตัดค่ายนั่นตัดค่ายนี่โอนค่ายนู่นทุกอย่างสาขาละ50 บาท42สาขาเขียนนะคะก่อนวันทำ payroll print ก่อนค่ะปริ้นด้วยเครื่อง print dot matrix แต่น้องคนเดียวต้องเสียเวลาหนึ่งวัน print ไป voucher เบิกมาเป็นตั้งเลยเขียวๆแดงๆใบเดบิตสีชมพูใบเครดิตสีเหลืองปริ้นไปใบปะหน้าใบปะตาเชื่อไหมคะพี่ทำอยู่ปีนึงทุกเดือน วันที่25จะเป็นวันตาเหลือกของพี่กับลูกน้องไม่ต้องทำอะไรแล้วธนาคารมีระบบตรวจสอบที่ดีมาก ขาดไป 0.01 เยนวันรุ่งขึ้น audit โทรมาเลย คุณโอนเงินผิดโอนเงินขาด ปีถัดมาพี่บอกกับหัวหน้าพี่บอก พี่คะทำไมเรามันก็ vostro เหมือนกันมันก็ nostro เหมือนกัน เราทำเป็นใบ attach ได้ไหมคะเขียนใบปะหน้าใบเดียว ใบตามไม่ต้องเขียนเลยค่ะใช้ใบ attach ไหมไม่รู้เหมือนกันสิพี่ก็ไม่เคยไปถามทางหน่วยงานที่เขาเป็นคนผ่านเงิน เราก็เลยลงไปถาม ได้ สุดท้ายเราลดจากการเขียน1สาขา50ใบ กลายเป็นว่าเราทำ transaction อะหายเอกสารเราใช้น้อยลงเดือนละเป็นพันใบ นี่คือกระบวนการที่เราต้องคิดใหม่ทำใหม่แต่เกิดจากอะไรคะเกิดเพราะว่าขี้เกียจเขียน สงสารลูกน้องและสงสารตัวเองในการเขียนเพราะว่าการที่เราต้องเขียนเองเนื่องจากว่า ธนาคารไม่ได้มีระบบ payroll expat ทุกอย่างเป็น manual หมดแต่ถ้าเราใช้เป็นใบ attach เราพิมพ์เป็นกระดาษแล้วเราไม่ผิดเลยเราใช้ Excel แล้วเรา merge ปุ๊บแผ่นเดียวพิมพ์ปลื้ดออกมาเสร็จเรียบร้อยเลยเพราะนี่คือ innovation ที่เราต้องคิดตลอดเวลาว่าคิดใหม่ทำใหม่เพื่อให้ได้ผลงานออกมาใหม่เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็ต้องกระตุ้นให้ลูกน้องของเราคิดในเรื่องต่างๆเหล่านี้ใหม่เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้งานที่เราบอกว่างานมันหนักมันหนักด้วยงานที่มีมูลค่าหรือมันหนักด้วยงานที่เป็นปริมาณแต่ไม่ส่งผลกระทบต่อมูลค่าที่ให้กับองค์กรอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะ
ฟังไปฟังมาเหมือนสำเร็จได้สไตล์คนขี้เกียจ
ถูกต้อง
เสริมพี่ชุดนิดหนึ่งครับ ผมชอบประโยคตรงที่ว่าเวลาที่เราต้องการเพิ่ม productivity เนี่ย มันมีคำที่เรียกว่า not to do list ก็คืองานไหนที่หรือ not activity ที่มันลดการทำอะครับ ผมเสริมประโยชน์มันมีเรื่องเล่าหนึ่งคือเขาบอกว่า ลูกสาวเนี่ย ลูกสาวทอดปลานะครับ แล้วก็เวลาเข้าครัวคุณแม่เนี่ยก็จะเห็นว่าแม่เนี่ยเวลาปลาหนึ่งตัวใช่ไหมแม่จะหั่นปลาตรงกลางนะครับมีหัวปลากับส่วนที่เป็นหางปลาแล้วก็ทอดลงไปในกระทะ แล้วลูกสาวก็ช่วยแม่ทำครัวก็ถามว่าแม่แม่ทำไมเวลาทอดปลาเนี่ยกระทะเราก็ใหญ่เริ่มเทิมทำไมต้องหั่นปลาเป็นครึ่งตัวใช่ไหมแล้วค่อยลงไปทอด แม่ก็บอกเออไม่รู้เหมือนกันเธออย่าถามเยอะเลย ฉันก็ดู ป้าเธออาม่า ย่าเธอทำมา ฉันก็ทอดตามคุณย่านี่แหละหลานสาวก็ติดใจว่าทำไมต้องหั่นปลาเป็น2ชิ้นก่อนแล้วค่อยทอดนะครับ แล้วก็วันหนึ่งได้เจอคุณย่าก็ดีใจมากเลยคุณย่าคุณย่านี่หนูขอถามเลยเนี่ยหนูถามคุณแม่แล้วหนูไม่ได้คำตอบเลยว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย คุณย่าบอกอ๋อเพราะสมัยก่อนอ่ะบ้านเราจนกระทะมันเล็ก แล้วเราทอดปลามันต้องหั่นครึ่ง เพราะว่ากระทะมันเล็ก มันก็เลยได้ทอดได้ทีละครึ่งชิ้นอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าวันนี้กระทะมันใหญ่แล้วเธอก็ทอดทั้งตัวก็ได้อะไรเงี้ย คือหลานสาวก็ได้คำตอบ มันก็ตอบตรงไหนที่พี่ชูบอกว่าบางครั้งครับในการที่จะเพิ่ม productivity อ่ะ กระบวนการหนึ่งที่เราควรทำก็คือ simplify process คือลดกระบวนการบางอย่างนะครับ การเซ็นหรือการ approve ซึ่งแต่ละที่มี policy ซึ่งผมก็คงจะให้เกียรตินะครับ แต่ผมแค่เป็น hint ว่าลองกลับไปดูว่ากระบวนการไหนที่มันจะสามารถลดขั้นตอนได้ เพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในการลดขั้นตอนนะครับ มันมีอันหนึ่งก็คือคำว่า trust หรือความไว้เนื้อเชื่อใจ ก็มีเรื่องเล่าหนึ่งในหนังสือ Speed of Trust เขาบอกว่า มีคนขายฮอทดอกนะครับเขาก็ขายฮอทดอกไปด้วยนะครับเป็นสตรีทฟู้ดเนาะขายฮอทดอกไปด้วย แล้วก็ทอนตังค์ไปด้วย แล้วเขารู้สึกว่าตอนเช้าในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเขาขายได้สมมติประมาณได้100ชิ้นละกันเขารู้สึกว่าแบบต้องขายไปด้วยเช็ดมือทอนตังค์ขายไปด้วยเช็ดมือทอนตังค์แล้วมันช้าเขาคิดว่าเอ๊ะจะทำไงดีนะ เพื่อให้เขาขายของได้มากขึ้นในชั่วโมงเร่งด่วนใช่ไหมครับเพราะพอมันเลยชั่วโมงเร่งด่วนปุ๊บมันก็ขายไม่ได้ละใช่ไหมครับเขาบอกโอเคงั้นเขาเอาใหม่เขาบอกวัดใจไปเลยนะครับเขากล่องหนึ่งตั้งแล้วเขาบอกว่าสมมติฮอทดอกเนี่ย3 5เหรียญ5 US ดอลลาร์เขาบอกว่าโอเค คุณซื้อนะ ฉันจะทำอย่างเดียวเลยฉันจะทำฮอทดอกอย่างเดียวเลยฉันไม่ต้องสลับมือไปทอนตังค์เสียเวลา แล้วคุณซื้อกี่ชิ้นนะคุณก็หยอดตามนี้ละกัน แล้วปรากฏว่าหนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่เขาได้2ข้อคือข้อที่1คือในเวลาเดียวกันนะครับในชั่วโมงเร่งด่วนจำนวนเวลาเท่ากันเขาขายฮอทดอกได้จำนวนปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ เท่าครึ่งเกือบ2เท่าในบางวันนะครับเนาะแล้วก็เงินก็ได้ครบด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้คือพอเขา trust มากเนี่ยเขาก็โอเคไว้ใจเลยว่าคนที่มาซื้อฮอทดอกเขาอะจะไม่ได้โกงเขานะครับทำให้เขาโฟกัสกับเนื้องานที่เขาทำอย่างเดียวนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า apply ในเมืองไทยได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอาจจะไปทั้งฮอทดอกก็ไปทั้งกล่องเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยแต่ว่ากำลังจะอธิบายว่าเมื่อไหร่ที่เราเกิด trust ในระบบมากพอครับมันก็จะเกิดการ sharing หรือเกิดการลดขั้นตอนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้